ก็ร้องกูว่ากูคิดแล้วออกละ เป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย เยี่ยม โอ้ตอนนี้กูยิงมันไม่หยุดเลย
โย
โอ้ยกูมันแล้วจังหวะนี้ กูเจ็บแล้วกูจะตี กระเดื่องมีไม่ใช่
เสียงเหมือนเกินไป
กองมันจะต้องกินไข่จะได้แข็งแรงกินไม่ได้เย็ด นี่กินเข้าไปเย็ดเป็ดเอา กูบอกให้กินไง ช่วยด้วยขาไม่อยู่ไม่ได้ อีกข้างนึงไม่ก็ไปกับเขาหรอก แดก กูหงุดหงิดกูเล่นเสร็จแล้วต้องมาทำความสะอาดอีก มึงจะกินไหม จะกินไหมกูตีมั่วไปแล้วครับจังหวะนี้โคตรมันเลย
ไม่กินดีๆใช่ไหมเย็ดเป็ด
โอ้ยเจ็บ กินเข้าไป โทษใครให้มันแดก เดี๋ยวแล้วกูเอาตัวหลิวมาตีทำไม
ตีอยากไม่ตีแม่งเลยนี่คือที่มาของชื่อพัดไม่รวยหาทำ สะใจโว้ย
นี่มันคือน้ำธรรมดานะเว้ยไม่ใช่น้ำเยี่ยว ไอ้นี่มึงไม่ยอมกินข้าวใช่ไหมมึงตายนี่ก็เหมือนกันนี่ เอาค้อนกูไปกินไอ้นี่ก็เหมือนกันตัวเล็ก ตาย เอ้ย ตีตีตี ตีตีกูไม่รู้จะตีอะไรแล้วไม่เล่นแม่